อารับมาวิดีใช้ความเร็วลูกนี้ได้ลุ้นครับ มาวิดี
Turn by Mavididi.
โอ้โหก็ โดดเดี่ยวไปหน่อยเอายิงมาวิดีอีกรอบนึง
Set it
มาช่วยกันหน่อยครับแล้วไปตรงกลางแฮร์รี่วิงขวาสุดมีครับเดนิสปลาสมีพื้นที่ครับปลาสตรงนี้ได้เปิดชิปมาโมงนี่ฮอเรียบร้อยครับ1-1ครับจากทางด้านของคีแลนดูบริฮอนี่ครับต้องเปลี่ยนตัวครับเดนิสปลาสเปิดมาแล้วฮอได้ครับ
debut,
โอ้โหเกือบจะได้ มาครับ1-1ครับจากคีแลนดูบริฮอครับต้องชมเดนิสปลาสกับแฮร์รี่วิงครับเปิดสวยครับอาร์เลสเตอร์ตีเสมอครับยังไม่ตายครับทุกคน1เท่าครับเรากลับมาสู่เกมครับถึงหัวใจมาหน่อยครับ1-1ครับจากเคียนันดิวบริฮอครับลูกมงฉบโชครับ โอ้โหครับ ลูกนี้ต้องชมเซฟี่มาวีดี้เลยครับหลอกล่อผู้เล่นโคเวนที่จนทำให้เขามีพื้นที่ตรงกลางให้กับแฮร์รี่วิงครับ เนี่ยปีกมันต้องดึงตัวได้แบบนี้ครับแล้ววิงจ่ายบอลฉลาดด้วยครับหัวด้านขวาให้กับเดนิสปลาสครับแล้วปลาสเปิดโอ้โหน้ำหนักแบบเท้าช่างทองเลยครับ
Terrific.
เดวิดฮอลมีจุดเด่นในเรื่องของการสอดขึ้นมาทำประตูครับ1เท่าครับหาเรามาลุ้นประตูชัยนะครับ
Just about perfect.
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับหนึ่งหัวใจมาหน่อยครับอย่างน้อยๆเรามีสกอร์และยังไม่แพ้ครับ ยังไม่แพ้ครับทุกคนโอ้โห
They'll look to push on and win this.
ฮะ 1เท่าครับ ยังมีโอกาสนะทุกคนนะ อีก13อาร์เลเตอร์ไปแล้วสเตฟี่มาวีดี้มาตรงกลางลูกนี้เอแฮนาโชจับบอลลั่นไปหน่อยครับแม่พลัมดอยเปิดข้ามไปทางขวาเคซี่แม็กคาเทียแล้วเอาบอลลงสวยครับ แม็กคาเทียมีปลาทำทางให้คาเทียเข้ากลางตรงนี้ส่งเถอะมาที่ดิวบิฮอครับฮอเข้าซ้ายเซฟฟี่มาวีดีดีในกรอบเขตโทษมาวีดีดีเลี้ยงเข้าขวาที่ไปที่ฮอในกรอบเขตโทษยิง เรียบร้อยเลย2-1โอ้โห 2-1ครับเลสเตอร์ได้ประตูขึ้นนำมา2-1ครับโอ้โหมาหัวใจทุกคนโอ้เป็นไปได้ครับจากดิวบิฮอครับ2-1ครับ เลสเตอร์ขึ้นนำครับเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นไปได้ครับ ต้องชมว่าดิวบิฮอกับเซฟฟี่มาวีดีดีครับโอ้โหก็เป็นไปได้ครับ2-1ครับผมใช่มาครับ มันครับแมตช์แรกก็มาแล้วครับโอ้โห ยิงลูกนี้แบบไม่ต้องเซฟครับเบนวิลสันครับ ได้ประตูในช่วงนาทีที่พอดีพอดีเลยครับ โอ้โหใส่สกอร์เลย2-1เดี๋ยวดูภาพช้าสักครู่ครับ
Inspired performance from
เนี่ยแหละฮะต้องชมแต่แมคคาเทียเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วฝากที่ฮอเองครับ โอ้คลาสบอลเข้ามาแล้วดิวบิฮอมาที่สเตฟฟี่มาวีดีดีครับเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วอู้สูงว่าขาครับแอสซิสแรกครับแล้วฮอยิงแบบมึงไม่ต้องเซฟครับไอ้เบนวิลสันครับ
on the turn.
โอ้โห 2-1ครับไม่รู้จะพูดคำไหนทุกคนโอ้โห ฮอยิงแบบไม่ต้องเซฟเขา2-1ครับขอใส่สกอร์ก่อนครับ
The second was the killer blow.
โอ้โหยอดเยี่ยมกระเทียมดองครับหัวใจมารัวๆเลยครับ ใครไม่เชียร์เราเชียร์ครับใครว่าเราไม่เป็นไรครับเรารู้ว่า เราให้กำลังใจทีมเสมอครับ ค่อยหายใจโล่งหน่อยครับมาริสกาเปลี่ยนตัวได้ผลครับมาวีดีของจริงนะ แล้วโคเวนที่เสียกระบวนแล้วครับ เอาละครับโอ้โห
Haji Wright desperately
เลสเตอร์ครับได้ประตูในจังหวะที่พอดีพอดีครับ
Dewsbury Hall gets the